ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้หมี YouTube นะคะ พามาดูอะไรคะ ต้นอันนี้มีใครรู้บ้างไหมคะว่ามันมันเป็นต้นอีหยังพี่น้อง ถ้ามีผู้ใดรู้บอกมาในเด้อ แต่คนที่เขาปลูกเขาบอกว่าปลูกเพื่อรักษาคนที่เป็นริดสีดวงนะคะ เด็ดใบแล้วก็เคี้ยวกินเลยสามารถรักษาริดสีดวงได้ แต่อันนี้คือต้นตะไคร้นะคะ อันนี้คือหญ้ารีแพรค่ะ หญ้ารีแพร ทำให้เป็นสาวนะคะรีแพรค่ะ เอามาปลูกนะคะ วันนี้จะพามาชมต้นไม้นะคะก็ห่างหายนานค่ะก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะอันนี้ต้นอะไรคะนี่คือ ต้น มังคุดนะคะ อันนี้กำลังปลูกนะคะมันจะติดไหมต้นนี้ต้นรวยไม่เลิก ป้อยเสียน แสงเงินแสงทองค่ะ อันนี้ทองอุไรนะคะ แล้วก็ต้นนี้ต้นมันมันเบอรี่ค่ะ อันนี้บ้านใครมีมั่งคะ มีแล้วเขาเรียกว่าอะไรบอกมานะคะ จำชื่อไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือต้นต้นอะไรคะ เฮน่านะคะต้นเฮน่าเฮน่าหรือต้นกาวนะคะสามารถย้อมผมได้ใครที่ผมหงอกนะคะมันจะปิดผมหงอกได้เยี่ยมยอดกลายเป็นสีทองนะคะไม่ต้องซื้อยาย้อมผมนะคะ อันนี้ มันคือขนุน นะคะ สวยไหมคะสาวน้อยปะแป้งค่ะ อันนี้ใครรู้ว่าต้นอะไรเอ่ยคะ พูดมาได้เลยนะคะ อันนี้คือต้นใบย่านางค่ะใบย่านางนะคะ คลอโรฟิลเยอะนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ตอนเย็นๆนะคะก็เลยพาเพื่อนมาดูต้นไม้ค่ะ อันนี้คือต้น เผือกนะคะ เผือกมีประโยชน์ยังไงคะ อย่างน้อยมีคุณค่าทางจิตใจนะคะมองดูแล้วก็คือเหมือนเขาบอกรักเราตลอดเวลาค่ะเลิฟยู ใบของเผือกนี่นะคะใครมีปัญหาพวกผิวหนังนะคะเป็นโรคผิวหนังเขาจะเอาใบไปต้มอาบค่ะมันจะรักษาพวกผิวหนังได้นะคะ ส่วน ลำต้นของเขานะคะพวกยางพวกอะไรอะค่ะแมลงสัตว์กัดต่อย ปาดแล้วก็ทาพวกนั้นมันจะ หายเร็วนะคะ ส่วนรากของเขานะคะจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ เเขาก็จะเอา ทำของคาวของหวานได้หมดค่ะอันนี้ลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ อันนี้ธงเทงฝรั่งค่ะส่วนตัวก็ปลูกธงเทงฝรั่งไว้นะคะ แล้วก็ ใบมันปูใครเคยกินใบมันปูมั่งคะกินกับลาบก้อยนะคะกินกับส้มตำอร่อยมากเลยค่ะมันมันฝาดฝาดนะรสรสชาติกลมกล่อมค่ะใบมันปูค่ะ ปลูกได้ทั้งการตอนและก็การใช้เมล็ดนะคะ วันนี้พามาชมสวนตอนเย็นๆนะคะอดคิดถึงเพื่อนในช่อง YouTube ไม่ได้ค่ะตัวเองก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะก็เลย ก็ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูต้นนี้เป็นต้นอะไรคะต้นนี้นะคะ มันรสชาติอร่อยมากเลยค่ะมันมันมัน ต้นอะไรคะสวยมากเลยใบใบใหญ่เบลอเบเล่ เบอร์เบลอเบล่าเบลอเบล่ ต้นอะไรเนาะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แล้วก็ต้นนี้มันคือต้น เอ่อ อันนี้เป็นต้นผงชูรสนะคะเนี่ยค่ะ คะน้าเม็กซิกันคะน้าเม็กซิโกทำราดหน้าได้อร่อยนะคะได้ยอดเยี่ยมเลย แล้วก็ ตัวเองก็เพาะพันธุ์พวกเย็นๆค่ะสามวันทีก็จะใส่ปุ๋ย เอ่อใส่ปุ๋ยต้นไม้นะคะก็ เราก็รดน้ำไปช่วงเช้าแล้วค่ะเย็นก็มาดูอีกก็มาดูต้นไม้นะคะ อันนี้ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะเป็นผักที่ปลูกง่ายแล้วก็เรากินกับสลัดได้เลยนะคะเป็นผักที่อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ปลูกง่ายโตเร็ว เด็ดปุ๊บอาทิตย์หนึ่งได้กินอีกแล้วค่ะ กล้วยกล้วยกำลังแตกหน่อซะสวยเลย เอ่อมะนาวนะคะ วันนี้มะนาวมะนาวต้นนี้ไม่มีปัญหานะคะมีต้นหนึ่งที่มันมีปัญหาเดี๋ยวเราจะมาทำสูตรเอ่อรักษาพวกเชื้อราที่เกาะใบมะนาวนะคะต้นต้นนี้ไม่มีปัญหา เอ่อ มีท่านหนึ่งมาชม ต้นมะตูมแขกค่ะเห็นไหมคะ เอ่อสัญญาว่าจะมาถ่ายต้นมะตูมแขกให้ดูนะคะ ลำต้นของเขานะคะตัวเองก็เคยเพาะพันธุ์ไว้นะคะเป็นเมล็ดนะคะหลายเดือนแล้วค่ะ ผ่านมาหนึ่งปีต้นของเขาสูงแล้วนะคะเอาลงดินค่ะท่วมหัวเลยค่ะโน่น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  โน่นขึ้นไปต้นกล้วยเห็นไหมคะ สูงไปสองเมตรเลยนะคะโน่น ฟึบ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  วันนี้มาถ่ายต้นมะตูมแขกให้ให้ดูนะคะ มะตูมแขกเนี่ยค่ะรสชาติของเขาเป็นยังไงคะกินกับลาบนะคะอร่อยมากพี่น้องกินกับลาบแซ่บแซ่บ ใบมะคะมันมันหอมหอม เราก็ได้เอามะตูมแขกลงไปในดินหลายต้นนะคะแต่วันนี้ต้นนี้มันอยู่นอกสุดก็เลยถ่ายถ่ายให้ดูได้อีกต้นหนึ่ง อันคอยขี้ข้านมุดป้าเข้าไปไหมพี่น้อง อันนี้ต้นบักเฟืองเด้อพี่น้องต้นบักเฟือง มะเฟืองอันนี้ก็ ทับทิมค่ะ ทับทิม เอาลงดินไปนะคะ เรามาดูต้นไม้ของเราสวยๆนะคะ อันนี้คือมะกรูดนะคะ ตัดกิ่งปักชำนะคะ มันก็แตกเลยนะคะ มะกรูดเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากเลยค่ะ ถ้าใคร เอ่อ มีต้นใหญ่นะคะ ปัญหาที่ว่าเราปลูกแล้วอย่างเงี้ย มัน เอ่อ โดนเด็ดกินจนเหลือแต่กิ่งก้าน <laughs> แต่ใบหายไปหมด <laughs> แต่การเด็ดใบไปไปหมด กิ่งก้านของเขานะคะ อันนั้นก็เห็นไหมคะ มันโดนเด็ดกิ่งก้านไปซะหมดเลย เอ่อ ปัญหาก็คือว่า <laughs> กินเยอะกว่าปลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดเอากิ่งของเขานะคะ ปักลงไปในกระถางเลยนะคะ มันก็จะเกิดใบมาอย่างนี้ ต้นนี้ก็ไม่มีใบเลยนะคะ แต่ก็คือว่าตัดกิ่งแล้วก็ปักชำ มันก็แตกใบมา มะกรูดเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากค่ะ กระถางนี้ก็มีเผือกนะคะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้เจ็ดนาทีแล้วหมี YouTube ก็พอแค่นี้นะคะ มาทำคลิปสั้นๆกลัวเพื่อนๆเบื่อ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณจากใจค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พาชมต้นไม้ค่ะ